สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศฝนตกครับ กำลังฉาบ เกือบเสร็จแล้วครับฉาบ เหลืออยู่แผงหน้า แผงในแผงนอกฝั่งพุ่นเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ปูกระเบื้องครับ หลายหม่องกะฝนตกครับมื้อนี้ มื้ออื่นกะสิเดินทางไปหัวหินครับ ออกเดินทางพรุ่งนี้ ทีมงานสาวน้อยหลายคนกะเริ่มเดินทาง บางคนก็เดินทางไปถึงครับ ไปส่งครูเอครับ ครั้งสุดท้าย ฝากพี่น้องครับ งานกฐินวันที่ 30 กะ ตอนนี้พี่น้องทักเข้ามาหลายแล้วครับ ที่ว่าจองตั๋ว กะทยอยตอบทีละคนครับ ตอบ แล้วกะบัตรมากะ เดี๋ยวส่งให้เลยครับ สำหรับผู้ที่ซื้อบัตรล่วงหน้า 30 ตุลาคมนี้ พี่น้องที่ร่วมทำบุญมากะ มีบัญชีทำบุญต่างหากครับ เป็นบัญชีเปิดมาใหม่ครับ ส่วน 19 20 นี่กะ ที่จะถึงนี่กะ พี่น้องที่จะมาเปิดฤดูกาลกะ หรือสิมาวันที่ 19 ก่อนกะ สามารถจองโต๊ะได้เลยครับ บรรยากาศเป็นตานอนเว็นครับ มื้อนี้เย็นสบาย มาแล้ว
ไปเฮ็ดสวยกัน
เตรียมตัวไป
ทำเล็บกันทุกคน
เฮ็ดเล็บครับ เตรียมตัวไปทำเล็บ แม่ถามโทรศัพท์มาแล้วบ่
อันนี้คือว่า อยู่นำกันนี่ล่ะแม่
เตรียมตัวไปทำเล็บ เอารถทหารไปบ่
โอ้ย สตาร์ทแม่
ครับเจ้านาย
บุ๋ย แต่ว่า
พาไปเฮ็ดเล็บครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ อย่าลืมวันที่ 30 ตุลาคมนี้ครับ อยากร่วมทำบุญกฐินนำกะทักเข้าไปทางเพจครับ เดี๋ยวจะส่งเลขบัญชีให้ อยากซื้อบัตรซื้อตั๋ว เอาสตาร์ทเองเลย
ขับเองเลย
ขับเองเลย พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วกะทักได้เลยครับ หางบัตรกะมีรางวัลให้พี่น้องลุ้นครับ มาบ่ได้ก็ยังลุ้นรางวัลได้เลยครับ ลุ้นเลขได้พร้อม
เขาก็บ่เห็นติดป้ายทะเบียนรถนะ
มันบ่มีทะเบียน
เอามาติดเองก็ได้ตัวติดเอง
บ่ สิเอาเลขหยังใส่ล่ะ กาเอาบ่
แม่
<laughs> เดี๋ยวไปหาทะเบียนมาใส่ จักหน่อยก็สิมีทะเบียนแล้วนะ
มันถูกต้องตามกฎหมายไหม
โอ้ย ทะเบียนมันต้องอันนี้เด้ มาเขียนเอาติดเลยมันบ่ได้เด้ ติดได้ซื่อๆ มันเป็นรถรุ่นเก่าแล้วมันบ่ค่อยได้ เดี๋ยวสิเตรียมตัวเดินทางแล้วครับ ไปเฮ็ดเล็บอยู่ในศรีสะเกษครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ สวัสดีครับ